พยัคฆราชซ่อน เล็บ เล่มที่สิบห้า ตอน การแก่งแย่งภายใน บนผิวน้ำทะเลสาบเฉาหูกองทัพเรือขบวนหนึ่งกำลังซ้อมรบ คำสั่งถูกส่งจากเรือธง เรือต่างๆก็สมมุติเป็นข้าศึก ทำการโอบล้อม ตัดขบวนสกัดกั้นและสู้ระยะประชิด ที่ห่างไปปรากฏกองเรืออีกขบวนหนึ่งแล่นมา คล้ายกลับจากการซ้อมรบ ที่ส่วนลึกของทะเลสาบ แม่ทัพหนุ่มบนเรือธงชมดูจนขมวดคิ้วรีบออกคำสั่งไปให้กองเรือที่ซ้อมรบเปิดทางให้ กองเรือที่แล่นมาแต่ไกลยังมีกำลังมากกว่ากองเรือที่กำลังซ้อมรบ เรือรบที่เล็กที่สุด ยังบรรทุกผู้คนร้อยคน หัวเรือเชิดสูงส่วนหางกระดกขึ้น ข้างเรือหุ้มแผ่นเหล็กไว้ ใบเรือกินลมเต็มที่ หนุนจนน้ำทะเลสาบพวยพุ่งขึ้นสูงหลายเชีย เมื่อเรือใหญ่ที่สุดของกองเรือที่มาเฉียดผ่านเรือธงของทัพเรือขบวนนี้ แม่ทัพบนเรือรบขนาดใหญ่ก็ร้องบอกว่าอีฟง ซักซ้อมทัพเรือของท่านหรือ เอ่ยถึงความคล่องแคล่วพอนับได้ หากว่าหลบช้าไปเรือใหญ่ของเราผู้พี่หยุดไม่ทัน คงพุ่งชนเรือของท่านแตกสลายไป ในกองเรือที่มาบังเกิดเสียงหัวร่อคลื่นใหญ่แม่ทัพหนุ่มบนเรือธงมีสีหน้าโกรธแค้นวูบหนึ่ง แต่หาตอบโต้ไม่เรือใหญ่พอแล่นผ่านไปเกิดระลอกคลื่นสาดซัดใส่เรือธงของมันจนส่ายโคลงเคลงขึ้นมากองเรือที่ผ่านไปเป็นกองเรือของหลานชายหนันอันโหวี่ทงหยวนมีนามว่าวี่เจิ้งหลงทัพเรือที่กำลังซ้อมรบเป็นกองเรือของบุตรเขยองค์หญิงจินฮัวนามหลี่อี้ฟงองค์หญิงจินฮัวเป็นบุตรีของอี้ทงไห่ ซึ่งเป็นบุตรคนโตของอี้ถิงอี้ เนื่องเพราะอี้ทงไห่ไม่มีบุตรชาย หงอู่ฮ่องเต้ทรงเวทนาขุนพลคู่พระทัยนี้ หลังจากขึ้นเป็นฮ่องเต้จึงแต่งตั้งธิดาของมันเป็นองค์หญิงทั้งจัดพิธีสมรสพระราชทานให้เพราะเหตุนี้ครอบครัวใหญ่ขององค์หญิงจินฮัวยังรักษาสถานะเอาไว้แต่สถานะกับขุมกำลังบางครั้งไม่มีอัตราส่วนเท่ากัน องค์หญิงจินฮัวไม่สามารถปกครองทัพเรือสามีของนางโจต้าเจียงก็เป็นพ่อค้าเกลือนับแต่นั้นกองเรือของครอบครัวใหญ่ตระกูลอุ้ยจึงตกต่ำลงรอจนบุตรชายขององค์หญิงจินฮัวเติบใหญ่ เนื่องจากมีร่างกายอ่อนแอทั้งไม่นิยมจับดาบร่ายทวนยังคงไม่สามารถสืบทอดทัพเรือของจูฟู่ท่านปู่ หากให้ความสนใจกับการค้ามากกว่าองค์หญิงจินหัวอับจนปัญญาดีที่นางยังมีบุตรีจึงเลือกเขยขวัญให้กับบุตรีซึ่งก็เป็นหลี่อี้ฟงผู้นี้ตระกูลหลี่เคยติดตามตระกูลอุ้ยเข้าร่วมกับหงอู่ฮ่องเต้ และอยู่ในกองทัพตลอดมา องค์หญิงจินหัวพอรับเขยผู้นี้เท่ากับดึงเอากำลังของตระกูลหลี่เข้ามาด้วย มาดแม้นเป็นเช่นนั้นยังไม่สามารถต่อกรกับทัพเรือของครอบครัวรองกับครอบครัวสามได้องค์หญิงจินหัวก็ทุ่มเงินที่ได้จากการค้าเกลือคิดปรับปรุงกองเรือของตัวเองแต่ว่าบุตรเขยผู้นี้กลับคิดเห็นต่างกับยุทธการของกองเรือที่ตกทอดมาแต่บรรพบุรุษยืนกรานปรับเปลี่ยนทัพเรือตามรูปแบบของตัวเองสุดท้ายกองเรือของครอบครัวใหญ่ไม่เห็นขยับขยายตรงกันข้ามกลับยิ่งมายิ่งเล็กลงทัพเรือที่สืบทอดมาแต่โบราณมีความเชื่อว่าใหญ่ชนะเล็กมากกว่าชนะน้อยกว่าดังนั้นเวลาต่อเรือยิ่งใหญ่โตยิ่งดียุทโธปกรณ์บนเรือยิ่งกล้าแข็งยิ่งดีแต่หลี่อี้ฟงมีความคิดอีกแบบหนึ่งทำการแก้ไขกองเรือของตนเองเพิ่มความซับซ้อนกว่าเดิมเรือรบขนาดใหญ่มีขีดความสามารถในการรบแต่อัตราความเร็วกลายเป็นเชื่องช้าลงคิดผลักดันเรือรบขนาดใหญ่ได้แต่พึ่งพาแรงลมหลี่อี้ฟงเห็นว่านี่เป็นจุดอ่อนประการหนึ่งซึ่งมันไม่สามารถคิดค้นพลังขับเคลื่อนที่กล้าแข็งจึงละทิ้งเรือรบขนาดใหญ่คงเหลือไม่มากนัก ดังนั้นถูกลูกหลานตระกูลอุ้ยซึ่งยึดถือระเบียบแบบแผนแต่โบราณหัวร่อเยาะ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวให้กับเรือรบหลี่อี้ฟงตัดทอนอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นออกนอกจากนั้นเรือรบ ตามแบบโบราณแม้แบ่งเป็นจู่โจมขับไล่ประจันบานและสอดแนม แต่ไม่ได้มีการแบ่งประเภทของเรือรบ โดยทั่วไปแล้วเรือรบลำหนึ่งใช้งานหลายประเภท นอกจากเรือตะขาบที่ใช้ในการสอดแนมแล้ว ภารกิจอื่นขึ้นอยู่กับผู้บัญชาการศึกจะมอบหมายให้ แต่หลี่อี้ฟงทำการแก้ไขปรับปรุง แบ่งประเภทของเรือรบออกเป็นเรือตรวจการเรือขึ้นบกเรือขับไล่เรือประจันบานและเรือรบหลักขนาดของเรือและยุทโธปกรณ์บนเรือก็แตกต่างกันจนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเหล่าผู้อาวุโสของตระกูลอย่างมาก แต่ทัพเรือตระกูลอุ้ยแบ่งตามสัดส่วนของบุตรชายอุ้ยถิงอี้ทั้งสามคนขอเพียงองค์หญิงจินหัวไม่คัดค้านผู้อื่นก็คร้านที่จะก้าวก่ายดังนั้นการปฏิรูปของหลี่อี้ฟงไม่เผชิญกับแรงต้านเท่าใด เพียงแต่มันไม่มีโอกาสพิสูจน์ตัวเอง แม้แต่ภายในทัพเรือของมัน ก็มีคนเริ่มตั้งข้อสงสัยขึ้น กองเรือของอี้เจิ้งหลงแล่นผ่านไป หลี่อี้ฟงดูออกว่ากองเรือของตนเองพอถูกเย้ยหยันก็สูญเสียความกระตือรือร้น คึกคักได้แต่ทอดถอนใจ สั่งให้ยกกำลังกลับ ทะเลสาบเฉาหู ภูเขาทางซานในสระน้ำแร่กลางแจ้งแห่งหนึ่งมีสตรีสองนางแช่อยู่ในน้ำสตรีนางหนึ่งมีรูปร่างอวบอัดผิวพรรณขาวนวลเนียนดูไปมีอายุสี่สิบเศษแท้ที่จริงสืบเนื่องจากนางรู้จักดูแลรักษาตัวเองอายุจริงของนางอยู่ในวัยห้าสิบเศษสตรีนางนี้กลับเป็นผู้นำครอบครัวใหญ่ตระกูลอุ้ยองค์หญิงจินหัวอีกนางหนึ่งกลับเป็นหญิงสาวเยาว์วัยรูปร่างอ่อนแอนผิวพรรณเต่งตึงหากเปรียบกับองค์หญิงจินหัวผิวกายของนางกึ่งโปร่งใสอุ้มน้ำและความสาวสะพรั่งไว้เปล่งประกายหน้าลุ่มหลงเพียงแต่น้ำแร่แม้ใสสะอาดหากปกคลุมด้วยกลุ่มหมอกเผยเห็นรูปร่างของนางลับล่อรำไรภูเขาทางซานมีน้ำแร่สองสายหนึ่งร้อนหนึ่งเย็นน้ำแร่ร้อนแทบต้มไข่สุกได้น้ำแร่ทั้งสองสายพอเกิดสภาวะเป็นกลางพอดีใช้อาบได้เมื่อนอนแช่อยู่ภายในให้ความสุขกายสบายใจคลายความเมื่อยล้าจากการเดินทางไปสิ้น หญิงสาวเยาว์วัยนี้ย่อมเป็นฉีหมิงเอ๋อ เมื่อใกล้เดินทางถึงทะเลสาบเฉาหูเสี่ยสินก็ชะลอความเร็วลง ส่วนนางเร่งความเร็วขึ้น จึงมาถึงทะเลสาบเฉาหูก่อนเสี่ยสินหนึ่งวัน ทั้งสองแช่ร่างในน้ำแร่อยู่ครู่หนึ่งองค์หญิงจินหัวก็ลืมตาขึ้นกล่าวว่า ราชสำนักมีราชโองการมาถึงแล้ว แต่ไม่ได้เจาะจงให้ผู้ใด ออกรบ หรือให้ผู้ใดนำกองเรือออกศึกตระกูลอี้เรา จึงยังไม่ตัดสินใจฟังจากปากคำจวินจูการมาของฝูกัวกงเพื่อคัดเลือกกองเรือหรือชีหมิงเอ๋อลืมตาขึ้นใบหน้านางประดับด้วยหยดน้ำหลายหยดประหนึ่งพุทธตาลพ้นน้ำปากกล่าวว่าถูกแล้วฝูกัวกงกับซันเกอร์พี่สามของเรามีการคบหากัน ครั้งนี้ข้าพเจ้าจึงคิดช่วยเหลือมันสกลาท่านก็ทราบว่าโจรวอโคยากปราบปราม ดังนั้นคิดขอให้องค์หญิงคัดเลือกกองเรือที่กล้าแข็งที่สุดไปช่วยเหลือ ฉีหมิงเอ๋อกับองค์หญิงจินหัวรู้จักกันมาก่อน เมื่อครั้งหงอู่ฮ่องเต้ยังมีพระชนชีพ ทรงรับองค์หญิงจินหัวเป็นบุตรีบุญธรรมแต่ละปีนางจะเดินทางเข้าวังสองสามครั้ง เข้าร่วมพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาของหงอู่ฮ่องเต้และเทศกาลตรุษศาสตร์ ฉีหมิงเอ๋อซึ่งคลุกคลีอยู่ในวังตลอดทั้งวัน จึงรู้จักองค์หญิงจินหัวแต่ตอนนั้นฉีหมิงเอ๋ออายุยังเยาว์ยังไม่มีการคบหาอันใด องค์หญิงจินฮัวพอฟังต้องยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าจินจูถือกำเนิดจากตระกูลแม่ทัพบู ย่อมทำความเข้าใจกับทัพเรือของตระกูลอุ้ยเราจินจูคิดเรียกระดมทัพเรือขบวนใดของตระกูลอุ้ยไปหรือชีหมิงเอ๋อครุ่นคิดแล้วกล่าว ทางที่ดีเป็นกองเรือของเวี่ยซงโหแต่ว่าเมื่อสองปีก่อน เวี่ยซงโหเพิ่งเสียชีวิตที่แม่น้ำไปเกา หากคิดใช้สอยคนของบ้านสามตระกูลอุ้ยออกรบ ให้กับขุนนางคุณูปการที่ร่วมยุทธการสยบเพศภัยคนเหล่านั้นคงนึกตะขิดตะขวงใจอย่างนั้นก็เรียกระดมทัพเรือของหนันอันโหเถอะองค์หญิงจินหัวคุนเคืองจนหัวร่อออกมากล่าวขึ้นว่า <laughs> จินจูเข้าใจว่าทัพเรือของกัวกัวกงคงเป็นครอบครัวใหญ่ของตระกูลอุ้ยพอหันไปเป็นพ่อค้าเกลือก็ไม่อาจทนทานรับการจู่โจมหรือชีมิงเอ๋อแลบลิ้นออกมากล่าวอย่างกระดากว่าไม่มีเรื่องเช่นนั้นองค์หญิงคิดมากไปแล้วข้าพเจ้าเห็นว่าเมื่อสู้รบต้องมีคนตายอีกประการหากสู้แพ้ต้องอับอายขายหน้าเอ่ยถึงความสนิทสนมตระกูลฉีของเราสนิทสนมกับครอบครัวใหญ่ตระกูลอุ้ยที่สุดข้าพเจ้าย่อมต้องคิดอ่านแทนองค์หญิงนางความจริงเลือกครอบครัวใหญ่ตระกูลอุ้ยออกศึก แต่เสี่ยสินหลังจากรับทราบรายละเอียดก็นึกแผนจะจับแต่แซงปล่อยขึ้นยามนั้นฉีหมิงเอ๋อครุ่นคิด นี่เรียกว่าแต่งกับไก่คล้อยตามไก่ แต่งกับสุนัขคล้อยตามสุนัขผู้ใดให้เราคิดแต่งให้กับนักต้มตุ๋นย่อมต้องรู้จักหลอกลวงคนแล้ว ทะเลสาบเฉาหูเกาะเหลาซาน ที่นี้เป็นค่ายใหญ่ของทัพเรือเฉาหูและเป็นที่อยู่ของบุคคลสำคัญของตระกูลอุ้ยองค์หญิงจินฮัวพอกลับเกาะก็ไม่กลับเข้าที่พักตัวเองหากตรงไปยังศาลบูชาประจำตระกูล ศาลบูชาของตระกูลอุ้ยใหญ่โตโอฬารหน้าประตูจัดนักรบประจำตระกูลเฝ้ารักษานักรบที่เฝ้ารักษาสถานที่เป็นลูกหลานตระกูลอุ้ย ส่วนคนแซ่อื่นห้ามล่วงล้ำ คิดเข้าสู่ศาลบูชาประจำตระกูล มีแต่ผู้นำครอบครัวใหญ่ซึ่งเท่ากับเป็นเจ้าบ้านรุ่นปัจจุบันหากเป็นบุคคลอื่นต้องให้ครอบครัวใหญ่ชักนำเข้ามามีอยู่ครั้งหนึ่งหลานสะใภ้สายตรงของครอบครัวรองเกิดข้อพิพาทกับโจลี่ยามโกรธแค้นจึงอุ้มทารกมาคุกเข่าที่หน้าศาลบูชาประจำตระกูลร้องไห้ฟูมฝ่ายเหตุการณ์ครั้งนี้คนผิดคือโจลี่แต่นางบุกรุกศาลบูชาประจำตระกูล รบกวนดวงวิญญาณของบรรพชนถือเป็นเรื่องที่ไม่อาจอภัยให้ได้หลังจากทำการไต่สวนโจลี่ที่ก่อเรื่องถูกลงโทษสถานหนักส่วนหลานสะใภ้สายตรงถูกหย่าขาดออกจากตระกูล ประตูใหญ่เปิดออกต่อจากนั้นเป็นประตูชั้นสอง องค์หญิงจินหัวเดินเข้าไปคนเดียว นี่เป็นสิทธิพิเศษของครอบครัวใหญ่ ครอบครัวใหญ่ไม่เพียงได้รับเกียรติยศพิเศษ ยังมีสิทธิพิเศษมากกว่าสายอื่น บนต้นเสาของตระกูลชั้นที่สามจารึกกลอนคู่ว่าราชวงศ์มองโกชื่อระบือไกลยุคราชวงศ์หมิงบารมีไพศาล ตระกูลอุ้ยสืบเชื้อสายท่านอ๋องราชวงศ์มองโก พอถึงต้าหมิงปรากฏหนึ่งเจ้าพระยากับสองพระยาหนึ่งองค์หญิง ยังคงไว้ซึ่งเกียรติยศไม่เสื่อมคลาย บนโต๊ะบูชาจัดตั้งป้ายวิญญาณของอุ้ยถังอี้กับบุตรชายทั้งสามทั้งจุดเทียนไขจัดตั้งผลไม้ไว้องค์หญิงจินหัวพอกราบกรานแล้วลุกขึ้นยืนสายตาจ้องจับที่กล่องแพรซึ่งจัดวางอยู่ต่ำจากป้ายวิญญาณใบหนึ่งกล่องแพรนี้บรรจุสารลายพระหัตถ์ของหงอู่ฮ่องเต้ต่อให้ลูกหลานตระกูลอุ้ยกระทำผิดก็จะได้รับอภัยโทษไม่ถึงตายแต่ว่าตระกูลอุ้ยแม้สามารถรักษายศศักดิ์ชั่วลูกชั่วหลานกลับไม่อาจรักษาตำแหน่งของครอบครัวใหญ่ไว้ได้องค์หญิงจินหัวออกจากศาลบูชาระหว่างเดินกลับที่พักก็ออกคำสั่งต่อคนของนางว่าอี้ฟงพอกลับมาให้มันไปพบเราเสียงเป่าหลอดเขาดังกังวานเสี่ยสินยืนอยู่ที่หัวเรือทอดตามองเกาะที่ห่างไปมันทราบว่าเสียงเป่าหลอดเขาคงแจ้งข่าวการมาของตนเองต่อบนเกาะถึงแม้มันไม่เข้าใจว่าเสียงเป่าหลอดเขาบัดเดี๋ยวยาวบัดเดี๋ยวสั้นคิดสื่อความหมายอันใดก็ตามเสี่ยสินกำลังแล่นเรือสู่เกาะเหลาซานนี่เป็นเกาะที่อยู่ใจกลางทะเลสาบเฉาหูและเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของทะเลสาบเฉาหูมองแต่ไกลเห็นต้นไม้เขียวชอุ่มเป็นพื้นที่สีเขียวบนทะเลสาบเฉาหูซึ่งกินบริเวณแปดร้อยลี้ใกล้เข้าไป เห็นบนยอดเขาปลูกสร้างเจดีย์โบราณเก๋งพักร้อน ที่หน้าเกาะมีใบเรือแน่นขนาดจอดไว้ด้วยลำเรือจำนวนมาก องค์หญิงจินหัวกับฉีหมิงเอ๋อยืนเคียงคู่บนท่าเรือมองดูเรือใหญ่ที่แล่นใกล้เข้ามาองค์หญิงจินหัวเป็นครอบครัวใหญ่ของตระกูลอุ้ยทั้งได้รับการแต่งตั้งจากหงอู่ฮ่องเต้มีศักดิ์เป็นองค์หญิงต่อให้นางไม่ออกมาต้อนรับฝูกัวกงหยางซุยก็ไม่ถือว่าเสียมารยาทที่น่าประหลาดคือนางมาต้อนรับด้วยตนเองสร้างความประหลาดใจแก่คนของตระกูลอุ้ยอยู่บ้างแต่ทั้งหมดเข้าใจว่า คงเห็นแก่หน้าเสี่ยวจุนจูของเว่ยกัวกงนี่เป็นยุคสมัยที่เน้นทัพบกเป็นหลักตระกูลฉียังทรงอิทธิพลในกองทัพกว่าตระกูลอุ้ยตอนนี้ธิดาคนโตของตระกูลฉียังเป็นฮองเฮาตระกูลฉีมีตำแหน่งสูงสุดต่อให้ไม่ไว้หน้าฝูกัวกงหยางซุยแต่มิอาจไม่เห็นแก่หน้าฉีเหมียวจินเรือจอดเทียบท่าพาดไม้กระดานไว้เสี่ยสินเดินลงจากเรือรบองค์หญิงจินหัวก็นำคนมาต้อนรับกล่าวขึ้นว่า ท่านนี้คงเป็นฝูกัวกงแล้วนับว่าอายุเยาว์อนาคตไกลระหว่างทางได้รับความลำบากมากแล้วถึงแม้ไม่เคยพบหน้าแต่ดูจากสภาพที่เห็นเสี่ยสินทราบว่าสตรีนางนี้เป็นเจ้าบ้านของตระกูลอุ้ยจึงรีบคารวะตอบกล่าวขึ้นว่าเป็นหยางซุยเองรบกวนองค์หญิงมาต้อนรับแล้วกล่าวพลางก็กวาดมองฉีหมิงเอ๋อแวบหนึ่งฉีหมิงเอ๋อก็ยิ้มให้กับมันเกาะแห่งนี้อยู่กลางน้ำหลังจากขึ้นเกาะก็ไม่สามารถส่งข่าวออกไป ดังนั้นเสี่ยสินใช้สายตาสอบถามหูหยินทางการทูตดูพอเห็นฉีหมิงเอ๋อยิ้มแย้มให้ เสี่ยสินก็คลายใจลง ภายใต้การแนะนำขององค์หญิงจินหัว มันก็โอภาปราศัยกับผู้อาวุโสครอบครัวต่างๆของตระกูลอุ้ย ตระกูลอุ้ยมีคนมากเสี่ยสินยามกระทันหันจดจำได้ไม่หมดสิ้น เพียงจดจำบุคคลสำคัญของครอบครัวรองกับครอบครัวสามเอาไว้จะอย่างไรเป้าหมายของมันอยู่ที่ครอบครัวใหญ่ส่วนครอบครัวรองกับครอบครัวสามเพียงใช้เป็นเครื่องมือจึงไม่ใส่ใจเท่าใดหลังจากโอภาปราศัยองค์หญิงจินหัวชักนำเสี่ยสินเข้าสู่ค่ายใหญ่ภายในค่ายจัดตั้งโต๊ะไว้เสี่ยสินพอมาถึงงานเลี้ยงต้อนรับก็เริ่มขึ้นอาหารบนโต๊ะเป็นสัตว์น้ำที่ขึ้นชื่อของทะเลสาบเฉาหูและของแม่น้ำแยงซีเกียงมีทั้งกุ้งปูปลาสุราก็เป็นน้ำอมฤตที่ตระกูลอุ้ยหมักขึ้นเอง หาได้ตั้งชื่อไม่ แต่รสสุรากลมกล่อมถูกปากของเสี่ยสินยิ่ง สุราผ่านไปสามรอบอาหารผ่านไปห้าอย่างเสี่ยสินก็วกเข้าสู่หัวข้อสนทนาว่า ท่านทั้งหลายคงทราบว่าราชสำนักเร่งปราบโจรวอโคพบกับความล้มเหลวจนเกิดเรื่องอื้อฉาวยัดของโจรป้ายความผิด ฝ่าบาททรงพิโรธโกรธกริ้วข้าพเจ้าจึงขันอาสาปราบโจรสลัด เมื่อสอบถามจากสหายในกองทัพ พวกมันต่างเสนอชื่อทัพเรือตระกูลอุ้ย กล่าวไปทัพเรือตระกูลอุ้ยมีชื่อระบือไกล ต้าหมิงที่มีวันนี้ถือเป็นความดีความชอบของตระกูลอุ้ย เมื่อครู่องค์หญิงบอกว่าการมาของข้าพเจ้าครั้งนี้เพื่อคัดสรรแม่ทัพ นั่นเป็นคำกล่าวที่เกรงอกเกรงใจขององค์หญิง ขอทุกท่านอย่าได้ยึดถือเป็นจริง ในความเห็นข้าพเจ้า ไม่ว่าตระกูลอุ้ยส่งทัพเรือใดออกไป ก็จะจัดการโจรวอโคแตกกระเจิง การมายังทะเลสาบเฉาหูของข้าพเจ้าไม่ใช่เพื่อคัดสรรแม่ทัพหากเป็นการแสดงความเคารพต่อตระกูลอุ้ย คนของตระกูลอุ้ยแม้ถือดี แต่พอฟังคำพูดเหล่านี้รู้สึกระรื่นหูยิ่งอุ้ยเจิ้งหลงจึงกล่าว <laughs> ฝูกัวกงเกรงใจไปแล้ว ตระกูลอุ้ยเราพอได้รับราชโองการ ก็เคยหารือรอบหนึ่ง แต่ตอนนี้ยังไม่ตัดสินใจว่าจะให้ผู้ใดยกกำลังออกไปกัวกงเมื่อมาถึงทั้งทำความรู้จักกับตระกูลอุ้ยเราเป็นอย่างดีไม่ทราบว่ากัวกงหมายตากองกำลังใด คำพูดพอกล่าวคนของตระกูลอุ้ยต่างเงี่ยหูฟัง ภายในตระกูลอุ้ยแม้แก่งแย่งช่วงชิงคิดชิงเป็นฝ่ายเหนือกว่า แต่ก็ต้องการฟังดูว่าคนนอกมีความเห็นอย่างไร เสี่ยสินหัวร่อพลางแล้วกล่าวว่า <laughs> เท่าที่ข้าพเจ้าทราบมา กองเรือของกัวกัวกงมุ่งมั่นตั้งใจ คิดหมายปฏิรูปบังเกิดภาพลักษณ์ใหม่ขึ้น กองเรือของหนันอันโห เป็นเสาหลักของตระกูลอุ้ยมีกองเรือจำนวนมากถือเป็นทัพอันเกรียงไกล ส่วนเวี่ยทรงโหเป็นกองเรือที่ออกรบมากที่สุดทำการกวาดล้างโจรผู้ร้าย มีประสบการณ์การรบช่ำชองที่สุด กล่าวได้ว่ากองเรือทั้งสามต่างมีจุดเด่น หากให้ข้าพเจ้าเป็นคนเลือก ข้าพเจ้าไม่ทราบเลือกฝ่ายใดดีขอให้ผู้อาวุโสตระกูลอุ้ยกับองค์หญิงตัดสินใจแทนเถอะ องค์หญิงจินหัวกวาดมองบุตรเขยแวบหนึ่ง หลี่อี้ฟง ที่นั่งนิ่งตลอดเวลา ก็ยกชูจอกขึ้นกล่าวขึ้นว่ากัวกงวิจารณ์กองเรือทั้งสามของตระกูลอุ้ยของเราได้อย่างถูกต้อง กองเรือเจิ้งหลงกับเจิ้งอิงมีจุดเด่นที่ใดกัวกงย่อมทราบกระจ่างแก่ใจ แต่อี้ฟงได้รับมอบหมายจากเยี่ยมู่แม่ยายให้ปรับเปลี่ยนกองเรือของเราเกรงว่ากัวกงยังไม่ล่วงรู้รายละเอียดกัวกงเมื่อมาแล้วใหญ่ไม่ลองดูกองเรือเราก่อนหากเห็นว่าใช้การได้หลี่อี้ฟงขออาสาสู้เคียงบ่าเคียงไหลกับกัวกงเอง อุ้ยเจิ้งหลงนึกดูแคลนกองเรือของหลี่อี้ฟงเห็นมันขันอาสาออกศึกเกรงว่าจะเสื่อมเสียชื่อเสียงของตระกูลอุ้ยจึงขัดคอว่าเจียฟูพี่เขยถึงแม้ทัพเรือเจ๋อตงจะด้อยกว่าทัพเรือเฉาหูเราอยู่บ้างแต่ก็มิใช่มือชั้นธรรมดาหากว่าพวกเราออกศึกเท่ากับเป็นตัวแทนตระกูลอุ้ยหากพบกับความพ่ายแพ้จะเสื่อมเสียชื่อเสียงของตระกูลอุ้ยเราขอเจียฟูใคร่ครวญให้ดี คนของเวี่ยซงโหซึ่งเป็นครอบครัวสามกลับไม่ปริปากกล่าววาจาหลายสิบปีมานี้กองเรือของเวี่ยซงโหรับหน้าที่ปราบกบฏและกวาดล้างโจรสลัด กล่าวได้ว่ามีประสบการณ์สู้รบมากที่สุดดังนั้นกองเรือของเวี่ยซงโหเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแต่เมื่อสองปีก่อนเวี่ยซงโหวี่ทงเอียนออกศึกที่แม่น้ำไปโกตายใต้เงื้อมือทัพเอี้ยนของฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน ดังนั้นลูกหลานของอุ้ยทงเอียนต่างนึกตะขิดตะขวงใจ หากหยงเล่อฮ่องเต้มีราชโองการ เจาะจงให้พวกมันออกศึก พวกมันจะไม่อิดออด แต่เมื่อไม่ได้จำเพาะเจาะจง พวกมันก็คลานที่จะขันอาสาดังนั้นนั่งดูเหตุการณ์อยู่ด้านข้างดังนั้นผู้ที่มีความคิดออกศึกคงเหลือครอบครัวใหญ่กับครอบครัวรองครอบครัวรองตระกูลอุ้ยเป็นอุ้ยเจิ้งหลงบัญชาการกองเรือคนผู้นี้อายุเยาว์เลือดลมร้อนแรงกลับคิดออกศึกสคลาแต่ว่ามันไม่ให้ความเคารพต่อฝูกัวกงหยางซุยจึงต้องการให้ฝูกัวกงอ้อนวอนขอร้องมันไม่ใช่ขันอาสาออกศึกเองที่เสี่ยสินวิตกกังวลเป็นข้อนี้เองหากว่าร้องขอผู้บัญชาการกองเรือที่เย่อหยิ่งยโสเช่นนี้ออกศึกเกรงว่าพอออกทะเลมันจะกระทำการตามอำเภอใจต่อให้กองเรือที่มีขีดความสามารถในการรบเฉกเช่นปลาเน่าตัวหนึ่งกระทบถึงน้ำแกงทั่วทั้งหม้อหากเกิดความผิดพลาดตนเองยังต้องรับผิดชอบเสี่ยสินจึงไม่กล้าเสี่ยงอันตรายเช่นนี้หากเป็นยามปกติครอบครัวรองและครอบครัวสามดูแคลนกองเรือครอบครัวหนึ่งยังพอทำเนาแต่ตอนนี้กลับกล่าวต่อหน้าคนนอกองค์หญิงจินหัวรู้สึกเสื่อมเสียหน้าต้องหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวอย่างไม่พอใจว่าเจิ้งหลงเจียฟูเจ้าไม่ใช่เจ้าควอที่รู้จักแต่ถกกลยุทธ์บนแผ่นกระดาษตระกูลลีเคยติดตามตระกูลอุ้ยเราสร้างเกียรติประวัติการรบอี้ฟงเป็นลูกหลานที่โดดเด่นของตระกูลลีเจ้าทราบได้อย่างไรว่าหากมันนำทัพออกศึกจะพบกับความพ่ายแพ้ อุ้ยเจิ้งหลงเห็นกูกูอาหญิงมีโทสะรีบกล่าวว่ากูกูปลักปลำผู้หลานแล้วผู้หลานไม่มีความคิดเป็นอื่น เพียงคิดปกป้องพวกเดียวกัน จะอย่างไรการตัดสินใจขั้นสุดท้ายไม่ใช่ผู้เยาว์รุ่นหลังเช่นข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเพียงแสดงความเห็นวุ่นวายเท่านั้นอุ้ยฟางเวียนผู้เป็นบิดาของอุ้ยเจิ้งหลงเห็นบุตรชายถูกดุว่าก็บังเกิดความคับข้องใจจากนั้นครุ่นคิด หากว่าคนของครอบครัวใหญ่พบความเพลียงพล้ำที่เบื้องนอกไม่แน่ว่าจะเป็นผลดีต่อตนเอง จึงกล่าวด้วยสีหน้าเป็นปกติว่า ตาเจียพี่สาวใหญ่ เจิ้งหลงไม่รู้ความท่านใหญ่ต้องใส่ใจกับคำพูดของมัน เมื่ออี้ฟงมีความคิดเช่นนี้ ก็ขอให้ฝูกัวกงชมการซ้อมรบของทัพเรือของมันหากว่าพึงพอใจเราก็ยินดีสนับสนุนให้อี้ฟงเป็นตัวแทนของตระกูลอุ้ยเราเหล่าซันอันดับสามท่านคิดเห็นอย่างไรอี้ฟางเจิ้ง ที่สืบทอดบรรดาศักดิ์เวี่ยทรงโห กล่าวอย่างเฉยชาว่าตาเจียตกลงใจเถอะเราไม่มีความเห็นองค์หญิงจินหัวก็ถูกท่าทีของทั้งสองกระตุ้นโทสะขึ้นจึงประสานมือต่อเสี่ยสินแล้วกล่าวว่า อย่างนั้นวันพรุ่งนี้ขอเชิญฝูกัวกงขึ้นเรือรบชมดูการซ้อมรบของทัพเรือเราหากว่าพึงพอใจก็ให้อี้ฟงเป็นตัวแทนตระกูลอุ้ยเราออกศึกเสี่ยสินคล้ายไม่ล่วงรู้ถึงการแก่งแย่งภายในครอบครัวทั้งสามเพียงประสานมืออย่างนอบน้อมแล้วกล่าวว่าเคารพบิสู้ทำตามคำสั่งขอปฏิบัติตามการจัดการขององค์หญิงตนเองแพร่งพรายว่าหมายตากองเรือของครอบครัวรองกับครอบครัวสามสุดท้ายยอมเปิดโอกาสให้กับกองเรือของครอบครัวใหญ่ยังกลัวหลี่อี้ฟงไม่แสดงอย่างสุดฝีมือหรือฉีหมิงเอ๋อยกถ้วยเคลือบเนื้อละเอียดขึ้นแตะริมฝีปากกวาดตากลมโตสำรวจดูสีหน้าของทั้งหมดพลางจิบสุราคำหนึ่งคิดอ่านในใจ นักต้มตุ๋นแผลงฤทธิ์อีกแล้วสุราพอไหลผ่านลำคอค่อยได้คิดขึ้น โอ้ เราดื่มสุราไม่ ได้